ครับในเรื่องความปลอดภัยก็หลักๆเราเน้นมาที่จุดแหลมบาลีฮายก็คือเป็นจุดที่จะขึ้นเรือไปยังเกาะต่างๆนะครับแล้วเราก็คาดการณ์ว่าในช่วง สงกรานต์
เมื่อวันที่ สาม เมษายน ดร.อธิรัฐ รัตนเศรษฐ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางน้ำร่วม เทศกาลสงกรานต์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่บริเวณท่าเทียบเรือพัทยาใต้ แหลมบาลีฮาย พร้อมมอบนโยบายในการดูแลความปลอดภัยทางน้ำ ให้กับนักท่องเที่ยวและประชาชน ผู้ใช้บริการ รวมถึงมาตรการของการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า โดยมีนายเอกราช คันธโร ผู้อำนวยการสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาพัทยา ให้การต้อนรับ ดร.อธิรัฐเปิดเผยว่า กระทรวงคมนาคม เตรียมพร้อมการรองรับการเดินทางของประชาชน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกำชับหน่วยงานในสังกัด บูรณาการร่วมกันอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนเดินทางสะดวกปลอดภัย ห่างไกลโควิด เน้นย้ำให้ใส่ใจตนเอง ใส่ใจผู้อื่น และใส่ใจประชาชน โดยเฉพาะท่าเทียบเรือแหลมบาลีฮายพัทยาใต้ ซึ่งเป็นจุดขึ้นเรือไปตามเกาะต่างๆ ซึ่งคาดการณ์ว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น จากเดิมไม่ถึงวันละ ห้าพัน คนต่อวัน ก็คาดว่าน่าจะถึงวันละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนดังนั้นจึงเดินทางมามอบนโยบายให้กรมเจ้าท่า เตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยทางน้ำ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งเป็นวันหยุดยาวต่อเนื่อง พร้อมออกมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มาตรการเตือนให้ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือ และใช้เรือในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ นอกจากนี้ให้จัดตั้งจุดอำนวยความสะดวก และประชาสัมพันธ์ทางน้ำ ประจำท่าเทียบเรือ พร้อมทางเข้มงวดกวดขันเจ้าหน้าที่ ให้ปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการเพื่อความปลอดภัย และเน้นย้ำให้เจ้าหน้าที่ประจำท่าเทียบเรือ กำชับให้ผู้โดยสารสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทาง เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด อีกทั้งขอความร่วมมือประชาชนและนักท่องเที่ยว ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ประจำท่าเทียบเรือ ระมัดระวังการขึ้นลงเรือ ต้องสวมเสื้อชูชีพ และสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทาง
ครับในเรื่องความปลอดภัยก็หลักๆเราเน้นมาที่จุดแหลมบาลีฮายก็คือเป็นจุดที่จะขึ้นเรือไปยังเกาะต่างๆนะครับแล้วเราก็คาดการณ์ว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยเมษาก็นับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงประมาณ ยี่สิบ เมษายนเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นจากปัจจุบันอาจจะไม่ถึงวันละ ห้าพัน คนต่อวันเราคาดการณ์ว่าจะต้องถึงหมื่นแน่นอนภายในเสาร์อาทิตย์นี้เสาร์อาทิตย์หน้าฉะนั้นเรื่องความปลอดภัยก็ได้ฝากเจ้าหน้าที่ตัวเจ้าท่าเองกวดขันไม่ว่าจะเป็นผู้ประกอบการเรือต่างๆต้องตรวจสภาพเรือตรวจสภาพคนขับให้อยู่ในสภาพที่พร้อมแล้วก็มาตรการสาธารณสุขเรื่อง social distance เรื่องสวมใส่หน้ากากก็ยังต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดต่อไปครับ